จำคุก เก้า เดือนโดยไม่มีทัณฑ์บน ศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกอาบีอดีตผู้จัดการจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เก้า เดือนไม่รอลงอาญายืนตามศาลชั้นต้นคดีใส่ความเควัฒนามีโลกสองใบและอื่นๆซึ่งไม่เป็นความจริง จากกรณีที่นางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และสามีเควัฒนาแจ้งความดำเนินคดีกับอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจั๊กจั่นและผู้เกี่ยวข้องฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเหตุปล่อยข่าวเท็จที่สร้างความเสียหายให้กับทั้งคู่กระทั่งศาลชั้นต้นได้ตัดสินโทษจำคุก เก้า เดือนไม่รอลงอาญาไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทนายนิด้าได้โพสต์ภาพถ่ายกับจั๊กจั่น อคัมย์สิริและสามีเควัฒนาลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมเผยความคืบหน้าคดีดังกล่าวดังนี้ ผู้จัดการดาราอาบีจั๊กจั่นคำวันนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกอาบีอดีตผู้จัดการคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ในกรณีที่ได้มีการใส่ความคุณเควัฒนาสามีคุณจั๊กจั่นว่ามีโลกสองใบและกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียข้องเกี่ยวยาเสพติดและอื่นๆซึ่งทุกอย่างไม่เป็นความจริง คดีนี้ศาลพิพากษาลงโทษจำคุก สิบแปด เดือนแต่จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ เก้า เดือนไม่รอลงอาญาทนายนิด้าเควัฒนาโลกสองใบ